สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการดัดแปลง Modify ตัวโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าของเครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งเป็นของยี่ห้อซัมซุงโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้ามันเสีย ตัวขดลวดชุดคอยมันขาดมันช็อตไปเลยนะครับ ซึ่งถ้าเรามีตัวโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าของตัวเก่าอยู่นะที่คอยมันยังดีอยู่ เราสามารถถอดสลับเปลี่ยนกันได้นะเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนี่นะครับ ตัวนี้คือตัวโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าของเครื่องซักผ้านะ ซึ่งสังเกตตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเป็นรอยสีดำๆแสดงว่าชุดคอยตัวนี้มันขาดมันช็อตไปเลยนะ ผมจะใช้มัลติมิเตอร์นะวัดค่าความต้านทานให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ปรับไปย่านวัดความต้านทานครับผมนี่นะผมจะวัดค่าความต้านทานนะ ปกติมันจะความต้านทานมันจะอยู่ประมาณที่ 3,500 ถึง 5,000 โอห์มนะครับ หรือว่าประมาณ 3.5 ถึง 5 กิโลโอห์ม เห็นไหมครับ อันนี้ขึ้น5 6 7 คือค่ามันสวิงนะครับ สังเกตหน่วยนะเป็น M แล้วก็โอห์มนะครับ หน่วยเป็นเมกะโอห์มนั่นแสดงว่ามันขาดไปแล้วนะ ปกติมันก็ขึ้นหน่วยเป็นกิโลโอห์มนะครับ หรือว่า 5 กิโลโอห์มหรือ 5,000 โอห์มนี่แหละครับ นี่วัดไม่ขึ้นเลยนั่นเองนะครับ หน่วยเป็นเมกเลยเนี่ย 5 เมกะโอห์ม นะครับ ก็คือคอยมันช็อตมันเสียมันขาดไปแล้ว ทีนี้ เนื่องจากผมมีตัวโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าที่เป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ เป็นวาล์วเดี่ยวแบบนี้นะเนี่ยเป็นของยี่ห้อ นี่ไม่แน่ใจนะเป็นของยี่ห้อ อาจจะเป็น ยี่ห้ออื่นนะครับ แต่ว่ามันเป็นคอยเดี่ยวเหมือนกันแบบนี้ ซึ่งเราสามารถถอดสลับตัวคอยตัวนี้นะครับ คอยตัวนี้ผมวัดให้ดูนะ ว่าค่าความต้านทานมันขึ้นเท่าไหร่ น่าจะประมาณ 5K ครับผม ลองวัดดู นี่เห็นไหมครับ หน่วยเป็น K นะครับ ก็คือ 4.9 กิโลโอห์มหรือว่า 4,900 โอห์มนะครับ หรือตีไป 5,000 โอห์มนะครับผม 5 กิโลโอห์มเนี่ยนะ โอเค เดี๋ยวเราถอดเลยนะครับ สำหรับตัวโซลินอยด์วาล์วรุ่นนี้ครับ มันไม่มีสกรูล็อกเลยนะ สังเกตว่ามันเป็นครีบล็อกนะครับ นี่ แม้เราสามารถดันขึ้นมาได้เลยนะ นี่ดันขึ้นมาได้เลยครับ นี่หลุดออกแล้วนะ ทีนี้ เราเอาตัวนี้ไปสลับคอยกันเลยครับผม โอเคครับ ทีนี้ก็ขันสกรู ได้เลยนะครับ สกรูมี 4 ตัวสำหรับตัวยึดไอตัวชุดคอยขดลวดของโซลินอยด์วาล์วตัวนี้นะครับนี่นะ ขันออกเลย 4 ตัว เมื่อขันสกรูออกแล้วนะครับ ให้ดึงตัวนี้ออกเลยนะนี่ครับ ออกมามันจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ชุดนี้เป็นชุดวาล์วจ่ายน้ำนะครับ เป็นวาล์วปิดเปิดน้ำนั่นเอง เราก็เอาตัวนี้ออกมานะครับนี่นะนี่ ตัวนี้ก็เป็นชุดเดียวกันนะครับ ซึ่งคอยตัวนี้แหละครับมันเป็นขดลวดภายในมันจะเป็นขดลวดครับผมขดลวดพันนะซึ่งสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็ตัวนี้เป็นแม่เหล็กมันก็จะดูดแกนตัวนี้ขึ้นมาเปิดนะครับนี่นะขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ ในการปิดเปิดวาล์วน้ำนั่นเองนะครับทีนี้ตัวในเมื่อตัวนี้มันเสียสังเกตรอยช็อตเห็นไหมครับดำตรงนี้เลยนะก็มันขาดไปนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะถอดเอาชุด คอยตัวนี้ออกมานะครับนี่นะตรงนี้คือมันไม่มีสกรูไม่มีน็อตแล้วนี่ครับก็ดึงออกมาได้เลยนะ นี่ลักษณะมันเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นชุดคอยของมันเนี่ยนะเราถอดตัวนี้ออกมาเลย ซึ่งตัวนี้ก็คือเราไม่ได้ใช้นะเราใช้ตัวเดิมครับผมตัวนี้เราไม่เอานะครับเนี่ยเอาชุดนี้ออกไป ทีนี้เรา ลองเอาชุดคอยตัวนี้มาสวมนะครับนี่นะสวมเข้าไปเลย นี้ เห็นไหมครับตำแหน่งสกรูตรงกันเป๊ะเลยนะครับก็แสดงว่าน่าจะใช้ด้วยกันได้ครับผมทีนี้ก็ขันสกรูล็อกเลยครับ โอเคนะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วผมจะลอง test การทำงานนะครับจ่ายไฟเข้านะดูว่ามันจะ ทำงานหรือไม่ครับผมทีนี้ผมก็ลืมบอกไปนะครับสำหรับคอยตัวนี้นะนี่เราก็ดูตาม nameplate ของมันด้วย nameplate ตัวนี้นะครับมันก็บอกไว้เลยนะนี่ครับ AC 220 ถึง 240 โวลต์ครับผมก็คือใช้ไฟบ้านของเรานี่แหละส่วนตัวนี้ก็คือนี่ นะครับก็เหมือนกันนะ แม้220 ถึง 240 โวลต์ ก็ลองมา test กันนะครับว่ามันจะโอเคหรือไม่โอเคนะครับทีนี้ผมก็นี่ ตัวนี้มันเป็นรอยบัดกรีนะครับผมก็จะใช้ ไอตัวปากคีบตัวนี้จ่ายไฟเข้านะครับผม คีบมาจาก เป็นปลั๊กเสียบนะแบบนี้ครับ นี่นะ ลองเสียบดูก่อนนะครับว่าจะได้ยินเสียงคอยทำงานหรือไม่ครับผมนะครับต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงครับเพื่อนี่นะ ฟังนะครับ นี่จะได้ยินเสียงวาล์วมันเปิดปิดเปิดนะครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนี่เสียงไอตัวชุดคอยโซลินอยด์ภายในทำงานนะแล้วก็ได้ยินเป็นเสียงวาล์วมันเปิดนะครับก็น่าจะใช้ได้ทีนี้ผมก็จะเอาตัวนี้ไปติดตั้งแล้วเดี๋ยวเราทดลองเลยนะครับว่ามันจ่ายน้ำเข้าจริงหรือไม่ครับผมทีนี้ก็มาประกอบตามเดิมนะครับสอดเข้าไปเสียบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้มันไม่มีสกรูล็อกอยู่แล้วนะครับ เสียบเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ดันลงเท่านั้นเองนี่ เห็นไหม ซึ่งสายตัวนี้มันเป็น connector มันขนาดมันต่างกัน ผมจะตัดแล้วก็ บัดกรีเลยครับผมก็จะบัดกรีที่สายไฟก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปแต้มทีหลังจะได้ง่ายนะ สายไฟเป็นขี้ตะกันครับจะบัดกรียากหน่อยนึง โอเคนะครับก็เสร็จแล้วนะ บัดกรีแต้มสายไหนก็ได้ครับ นี่สลับขั้วก็ได้ไม่มีผลนะครับตรงนี้ โอเคเห็นไหมเรียบร้อย เดี๋ยวเราไป test เปิดเครื่องกันเลยครับ ครับผมก็ตอนนี้พร้อมแล้วนะ ซึ่งตรงนี้ผมก็ใส่ตัวท่อหดนะครับ หุ้มจุดต่อ จุดบัดกรีตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะเพื่อความเรียบร้อยครับผมแล้วก็ตอนนี้ ต่อสายน้ำเข้าเรียบร้อยแล้วนะก็จะ test การทำงานของตัวโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าเลยนะครับนี่ นะครับก็เปิดเครื่องเลยนะ ปุ่ม power ครับ แล้วก็กด start เลยครับผม นี่ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเลือกระดับน้ำครับผม ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่ตอนนี้คือโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าทำงานนะครับนี่นะไฟจ่ายมาแล้วนั่นเองนะครับนี่นะตามนี้เลย เนี่ยลองกดหยุดนะครับ กด stop นี่หยุด นะครับกดสตาร์ทใหม่ นี่ โอเคนะครับ เห็นไหม ใช้งานได้นะครับผม สตาร์ทครับ stop ก่อนนะครับนี่ลองสตาร์ทใหม่ test การปิดเปิดน้ำ ของตัวโซลินอยด์วาล์วที่เราเปลี่ยนคอยล์เข้าไปนะ นี่ นะใช้งานได้ปกติครับ นี่นะเพราะว่าตรงนี้ ตัวคอยล์ตัวนี้นะเป็นคอยล์ไฟฟ้า 220 โวลต์เหมือนกันนะครับตัวนี้นะ ก็สลับเพียงแค่คอยล์เท่านั้นเองซึ่งมัน common กันได้นั่นเองใช้แทนกันได้นั่นเองครับซึ่งตรงนี้เราก็ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อตัวโซลินอยด์วาล์วตัวใหม่นั่นเองนะครับเพราะปกติถ้าตัวนี้ไปซื้ออาจจะประมาณ 250 ถึง 350 บาทแต่ก็ขึ้นอยู่กับร้านค้าและแหล่งซื้อนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็โอเคเลยครับใช้ได้ นี่ น้ำไหลปกติ test อีกทีนะครับกด stop หยุด กดสตาร์ทจ่ายน้ำเข้าใหม่ โอเคเลยครับผมตามนี้ครับผมก็สำหรับการซ่อมเปลี่ยนตัวคอยล์ของโซลินอยด์วาล์วจ่ายน้ำเข้าของเครื่องซักผ้าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยใช้งานได้ตามปกติแล้วนะครับซึ่งตัวนี้ก็ นี่ครับตัวคอยล์ที่เปลี่ยนเข้าไปนะ ใช้งานได้ตามปกติเลยครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะหรือใครสะดวกนะครับถ้าไม่มีคอยล์โซลินอยด์วาล์วตัวเก่าก็ต้องซื้อตัวใหม่นั่นเองนะครับแต่ถ้ามีตัวเก่าเนี่ยเราสามารถถอดสลับกันได้เปลี่ยนได้จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดค่าอะไหล่นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ก็ท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ